พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหว ทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ GPX แบรนด์มอเตอร์ไซค์ของคนไทย ที่มีคุณผู้ชมสนใจสอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี้ โดยเฉพาะเรื่องราวของการพัฒนาบิ๊กไบค์เครื่องยนต์ V-Twin 1000 ซีซีที่มีราคาย่อมเยา 300,000 บาทนั้น ไปถึงไหนแล้วจะมีโอกาสแจ้งเกิด มีโอกาสพัฒนาสู่ตลาดเมืองไทยช่วงเวลาไหน จากการสอบถามผู้บริหารของ GPX นั้นก็ปรากฏว่า แผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์มีอย่างแน่นอน 100% เพียงแต่ว่าต้องมีความรอบคอบ ช่วงเวลาของการเปิดตัวนั้นต้องให้เหมาะสม ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามาเปิดตัวในช่วงเวลานี้ ทิศทางของตลาดบิ๊กไบค์อยู่ในช่วงขาลง โอกาสนั้นถือว่ายังไม่ลงตัวเท่าที่ควร ต้องรอเวลาครับ การพัฒนาบิ๊กไบค์ต้องใช้เวลากว่าจะมีการเปิดตัวออกสู่ตลาดได้อย่างจริงจังนั้น ต้องบอกเลยว่าใช้เวลาอีกอย่างน้อย 2-3 ปีข้างหน้า วันนี้ GPX ต้องมีการสร้างแบรนด์ สร้างตลาดรถมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็ก ให้แข็งแกร่งและมั่นคง การพัฒนาบิ๊กไบค์ในอนาคตจะทำได้ง่ายขึ้น ผมอยากเห็นครับว่า GPX นั้นกับ Big Bike 1000 cc เครื่องยนต์ V-Twin จะเป็นอย่างไร จะเกาะติดความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และรายงานให้ทราบอย่างต่อเนื่องนับจากนี้ไปครับ มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาถึง Legend 250 Twin รถสปอร์ตคลาสสิกรุ่นใหม่ล่าสุดที่เปิดตัวไปตั้งแต่วันที่ 13 สิงหาคม 2562 ที่ผ่านมา ซึ่งก็ปรากฏว่าในขณะนี้กระแสของ Legend 250 Twin แจ้งเกิดอย่างรวดเร็วครับ จะบอกว่าเป็นความโชคดีของ GPX ก็ว่าได้ จากการที่ Yamaha ได้มีการแนะนำมอเตอร์ไซค์ Sport Heritage รุ่นใหม่ ส่งผลให้มีกระแสเกิดขึ้นอย่างมากมายในช่วงเวลานี้ หลายคนนะครับที่อยากได้สปอร์ตคลาสสิกพันธุ์แท้ 100% บอกเลยครับว่า GPX นั้นมาถูกทางแล้ว สายสปอร์ต racing ส่วนใหญ่ต้องการเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงให้สุ้มเสียงที่เร้าใจ ขณะที่สายสปอร์ตคลาสสิกนั้นก็อยากได้ 2 สูบเรียงเช่นกัน ที่ผ่านมานั้น Legend 200 สร้างชื่อมาอย่างยาวนานหลายปี Legend 250 2 สูบเรียงรุ่นใหม่ เข้ามารองรับตลาดได้ และเป็นกระแสใหม่นะครับเพราะว่าหลายคนที่อยากขี่รถมอเตอร์ไซค์แนวสปอร์ตคลาสสิกพันธุ์แท้ 100% นั้น ต้องการเสื้อสูบที่มีคลีบ ไม่ต้องการหม้อน้ำแต่ประการใด ยิ่งมี oil cooler แบบนี้แล้วก็นะครับแฟนๆคลาสสิกนั้นชื่นชอบเป็นอย่างยิ่ง บวกกับราคาค่าตัวเพียง 79,500 บาท ต้องถือว่าเป็นสปอร์ตคลาสสิกที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคากับเครื่องยนต์ 250 ซีซี จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด GPX FI จากการสอบถามข้อมูลไปยัง GPX นั้นก็ปรากฏว่า ล็อตแรกของ Legend 250 Twin ที่ออกมาหลายร้อยคันนั้นหมดเกลี้ยงไปอย่างรวดเร็ว ต้องถือว่ากระแสนั้นมาดีทีเดียวครับ มีหลายคนสอบถามเข้ามาถึงความแตกต่างนะครับว่า GPX Legend 250 Twin Sport Classic 100% นั้นแตกต่างจาก Yamaha XSR 155 อย่างไร แตกต่างจาก Honda CB 150R อย่างไร คำตอบก็คือว่าในแนวทางของ Honda CB 150R เป็นแบบ Neo Sport Cafe ให้ความทันสมัย ไฟหน้าทรงกลมก็จริงนะครับ แต่ว่ามีความโมเดิร์นมากกว่าความคลาสสิก Honda จึงใช้คำว่า Neo Sport Cafe นั่นเอง ขณะเดียวกันนั้น Yamaha XSR 155 Sport Heritage นั้นก็มีความแตกต่างจาก GPX เช่นกัน Yamaha นะครับยังคงให้ความทันสมัยกับ XSR 155 มากพอสมควร แต่อาจจะน้อยกว่า Honda โดยใช้พื้นฐานรถสปอร์ตขนาด 155 cc ของ YZF R15 เฟรมเหลี่ยม Delta Box เครื่องยนต์หม้อน้ำ 155 cc ซึ่งก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งของ Sport Heritage ที่มีการผสมผสานกันระหว่างความทันสมัยและความคลาสสิก แต่ว่าแนวทางของ GPX Legend 250 Twin นั้น มันคือสปอร์ตคลาสสิกเพียวๆ 100% อย่างที่บอกไปแล้วครับว่ามันมีครีบเสื้อสูบ โชว์ให้เห็นถึงการระบายความร้อนที่โดดเด่น มีแผง oil cooler อีกทั้งยังเป็นเครื่องยนต์ 2 สูบเรียงนะครับที่สามารถใส่ท่อเสียได้ 2 ใบ ดีไซน์ในภาพรวมแล้วถือว่ามีความคลาสสิกมากกว่าทั้ง Honda และ Yamaha เพราะฉะนั้น 3 แนวทางของ 3 ค่ายมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน อยู่ที่ว่าแฟนๆของแต่ละค่ายจะชื่นชอบแนวทางไหน อย่างไรก็ตามนะครับ Legend 250 Twin นั้นมีราคาเพียงแค่ 79,500 บาท ต้องถือว่าราคานี้ถูกกว่าทุกค่าย การปลุกกระแสของ Yamaha XSR 155 ในครั้งนี้ เป็นผลดีในภาพรวมครับการแข่งขันในกลุ่มรถสปอร์ตคลาสสิกจึงเกิดขึ้นอย่างมากมายนับจากนี้ไป Honda เองก็พยายามครับที่จะผลักดัน CB 150R Neo Sport Cafe ออกมาแข่งขันกับ Yamaha ผมมีความเชื่อครับว่าในภาพรวมแล้ว ตลาดรถสปอร์ตคลาสสิกนั้นจะมีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน ส่วนที่มีคนถามถึง Raptor 180 นั้น เพิ่งออกจำหน่ายได้ไม่กี่วันครับ ต้องรอเช็คกระแสนิดนึงครับว่า Raptor 180 จะเป็นอย่างไร รวมถึง Pop 125 รถครอบครัวรุ่นใหม่ ขณะนี้ยังไม่ออกจำหน่ายแต่ประการใด หลังวางจำหน่ายแล้วจะเป็นอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
GPX.